สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ถนน 226 เส้นทางจากอำเภอศีขรภูมิมุ่งหน้าไปยังจังหวัดสุรินทร์นะครับมาดูการ ขยายถนนจาก2เลนเป็น4เลนช่วงตรงนี้นะครับ เลยอำเภอศีขรภูมิมานะครับ ก็จะเป็นบีบมาเหลือ2เลนนะครับในสมัยก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาขยายเชื่อมต่อกันหรือยังนะครับ นี่นะครับตรงบริเวณนี้นะครับในสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นถนนแค่2เลนนะครับในปัจจุบันนี้ ทำเชื่อมเป็น4เลนกันแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับก็ ยังคงมีงานก่อสร้างอยู่นะครับ นี่ก็คือความคืบหน้าของการขยายถนน 226 ช่วงจากอำเภอศีขรภูมิมุ่งหน้าไปยังเมืองสุรินทร์นะครับ ก็เริ่มขยายแล้วนะครับตรงนี้ ในสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้ที่อื่นเขามี4เลนกันหมดแล้วตรงนี้ก็ยังคงเป็น2เลนบีบเข้ามาอยู่นะครับแต่ปัจจุบันนะครับข้อมูลณวันนี้นะครับ วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นะครับ เป็น4เลนเรียบร้อยนะครับตรงนี้ครับกำลัง ขยายนะครับอีกไม่นานก็จะเสร็จเรียบร้อยตีเส้นจราจรนะครับแต่ตอนนี้ ยังไม่เสร็จ 100% นะครับแต่รถก็เริ่มวิ่ง บางช่วงก็เป็นวิ่งเป็น2เลนได้แล้วบางช่วงก็เหลือเลนเดียวนะครับฝั่งนี้ กำลังเร่งมือทำกันทีเดียวนะครับ ถนน 226 ครับช่วงเลยอำเภอศีขรภูมิ มุ่งหน้าไปยังเมืองสุรินทร์ครับ ก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะทีเดียวนะครับน่าจะใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ถนน 226 ครับ จากบริเวณที่เลยอำเภอศีขรภูมิ มุ่งหน้ามายังอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ บางช่วงนี่เป็น ถนนลาดยางนะครับบางช่วงก็เป็นคอนกรีตนะครับ ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ครับตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตครับ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ คนงานก็กำลังขมักเขม้นทีเดียวครับ กำลังเร่งมือเลยนะครับ ตรงนี้ก็ทำ ที่กั้นนะครับที่กั้นตรงกลางเลนนะครับกลางถนนนะครับแบ่งแยกเลน